นายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอี เป็นประธานการแถลงข่าวผลการดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ หรือว่า เอ โอ ซี ตลอดช่วงระยะเวลา หนึ่ง ปี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยสถิติการแจ้งเหตุและผลการดำเนินงานของศูนย์ เอ โอ ซี ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ เอ โอ ซี มีจำนวนการโทรเข้า หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ทั้งหมด หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยสิบสอง สาย และจำนวนการระงับบัญชีที่ต้องสงสัยอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นแปดพันหก เคส ซึ่งแสดงถึงปัญหาการหลอกลวงทางออนไลน์ที่รุนแรงและขยายวงกว้าง โดยมีมูลค่าความเสียหายรวมประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ทั้งนี้ค่ะ กลุ่มอายุของผู้เสียหาย พบกลุ่มอายุ ยี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปี มีจำนวนสูงสุด คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสามร้อยสอง เคส มูลค่าความเสียหาย แปดพันสองร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท โดยผู้หญิงเป็นเหยื่อประมาณ หกสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ตกเป็นเหยื่อของการหลอกโอนเงิน เพื่อการหารายได้พิเศษ และการหลอกลงทุนออนไลน์ค่ะ กลุ่มอายุ ห้าสิบถึงหกสิบสี่ ปี และอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป คิดรวมเป็น สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง เคส มูลค่าความเสียหายรวม เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท โดยส่วนใหญ่ตกเป็นเหยื่อของการหลอกลงทุนออนไลน์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากลุ่มผู้สูงอายุยังคงมีความเสี่ยงสูงในการถูกหลอกในลักษณะนี้ ด้านช่องทางการหลอกลวงที่พบมากที่สุด เพราะว่าเป็นช่องทางโซเชียลมีเดีย คือ Facebook จำนวน สองหมื่นหกพันแปดร้อยสี่ เคส คิดเป็นมูลค่าความเสียหาย เจ็ดร้อยสิบแปด ล้านบาท ตามมาด้วย call center มี สองหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เคส มีมูลค่าความเสียหาย เก้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท รวมทั้งช่องทางเว็บไซต์ TikTok และช่องทางอื่นๆค่ะ ขณะที่จังหวัดที่มีการรับแจ้งเหตุและระงับบัญชีมากที่สุดได้แก่กรุงเทพมหานคร ทางนี้ค่ะนายประเสริฐกล่าวว่าสถิติการแจ้งความคดีอาชญากรรมออนไลน์ รวมทุกประเภทในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในภาพรวมพบว่าสถิติการแจ้งความคดีออนไลน์มีแนวโน้มลดลงอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะเดือนสิงหาคมและกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีการแจ้งความคดีออนไลน์ สามหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบหก คดี และ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คดี ซึ่งลดลงจากช่วงพฤษภาคม ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีจำนวนเฉลี่ยประมาณ สามหมื่นห้าพัน คดีต่อเดือนค่ะ ซึ่งสามารถประเมินได้ว่าเกิดจากการร่วมมือในการขับเคลื่อนการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์อย่างเข้มข้นค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN